ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กอดกองไฟข้อนี้ทราบได้จากพระพุทธภาษิตโดยตรง ภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายเห็นกองไฟใหญ่อันร้อนแรงลุกโพลงมีแสงโชติช่วงนั่นหรือไม่ เห็นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจักตัดสินเนื้อความสองข้อนี้ว่าอย่างไหนจะดีกว่ากัน คือการที่เข้าไปนั่งกอดนอนกอดกองไฟกองใหญ่โน้น อันร้อนแรงลุกโพลงมีแสงโชติช่วง กับการที่เข้าไปนั่งกอดนอนกอดนางสาวน้อยแห่งกษัตริย์นางสาวน้อยแห่งพราหมณ์นางสาวน้อยแห่งคฤหบดี ผู้ล้วนแต่มีฝ่ามือฝ่าเท้าอันนิ่มนวล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการเข้าไปนั่งกอดนอนกอดนางสาวน้อย แห่งกษัตริย์เป็นต้น นั่นแหละดีกว่าเพราะว่าการที่เข้าไปนั่งกอด นอนกอดกองไฟใหญ่โน้นเป็นความทุกข์ทนได้ยาก ภิกษุทั้งหลายเราจะบอกเราจะอธิบายแก่พวกเธอ การที่เข้าไปนั่งกอดนอนกอดกองไฟใหญ่โน้นอันลุกโพลง โชติช่วงนั่นต่างหากเป็นการดีสำหรับคนทุศีล คนมีความเป็นอยู่ลามกไม่สะอาดมีความประพฤติชนิดที่นึกถึงตัวเองแล้วก็กินแหนง มีการกระทำอันต้องปกปิดซ่อนเร้น ไม่ใช่สมณะก็ปฏิญญาว่าสมณะไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญญาว่าประพฤติพรหมจรรย์ เป็นคนเน่าข้างในเปียกแฉะมีสัญชาติหมักหมมเหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอย เพราะเหตุไร เพราะ ได้ตรัสสรุปความว่าการที่เข้าไปกอดกองไฟนั่นมันเพียงแต่ตาย การทุศีลนั่น มัน ยิ่งกว่าตายคือ จะต้อง ถึงอบายทุคติวินิบาต นั่นจึงตรัสว่าสำหรับคนทุศีลนั่นกอดกองไฟดีกว่า น้ำหนักข้อนี้ก็พิจารณาได้เอง เพื่อให้รู้ ความน่ากลัวของ ความทุศีล